JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้นะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิชาบูรณาการนะคะ
บูรณาการว่า
น้อง เข้ามาแล้วคิปเปอร์ของเราก็เข้ามาแล้วนะคะ อ้าวน้องนนท์นะนนท์ก็เข้ามาด้วยนะคะ เด็กๆ เพื่อนๆกำลังทยอยเข้ามานะคะ
เพื่อนเยอะแล้วเห็นปะ
เพื่อนเริ่มเข้ามาแล้ว น้องต้นกล้า
เพื่อนเยอะเปล่า
ต้นกล้าก็เข้ามาแล้วนะคะเด็กๆเก่งมากเลย
ให้ดูเพื่อนเยอะยัง
สวัสดี
เข้ามาเรื่อยๆ
เพื่อนเยอะ
สวัสดีคุณครูก่อนสวัสดีครับ
แล้วนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยพร้อมกันหรือยังคะ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ถ้าพร้อมแล้วปรบมือค่ะ
ดีมากยัง มีห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า
1 2 3 4 5 ปรบให้ดังกว่านี้1 2 3 4 5ปรบใหม่
แค่นี้หนึ่งสอง สี่ห้า
นั่งเข้ามาตรงนี้
อีกที 1 2
อีก
ที่ดี
3 4 5
สองสามสี่ห้า
ปรบให้ดีกว่าเดิม1 2 3 4
อย่าครับ
หนึ่งสอง
5เอามือจับหัว
ตบดิ
หัวอยู่ไหนคะ
หัว เก็บจากหัว
จับหู จับตา
หู
จับจมูก
ตา
จับปาก
จมูก
จับ
ปาก
ปาก
คอ จับไหล่
คอ
จับแขน
จับไหล่
จะตั้งยังไงเนี่ย
จับขา
แขน
แล้วก็จับ
กระดื้อ
สะดือเก่งมากค่ะ อีกหนึ่งรอบค่ะ จับหัวคำ
จับ ทำหัว
ไหล จับไว้ไว้
จับไว้ไว้จับจมูก
แม่สีฟ้า
จับแขน จับขา
แขน ขา
แล้วก็จับ
แล้วก็จับ
สะดื อ ไปร้องเพลงกอไก่กันค่ะกอ
ดูก่อน
อ่ะก็ไก่
ไก่
เอาไว้ที่แก้ม
เอานั่งนั่งนั่งบนนี้
ปอปลา
นั่งบนนี้
ครับ
เอาไว้ที่ปาก
เอาไว้ที่ปาก
ตอเต่าเอาไว้ที่ตา
เต่าเอาไว้ที่ตา
ส่วนมอม้าไว้ที่จมูก
ส่วนมอง ไว้ที่จมูก
ลา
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 ลาลาลา
ลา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 ลอลิงเอาไว้ที่ไหล่
กินไม่ได้เผ็ด
ไข่เอาไว้ที่แขนเอาปอแป
ไข่ เอาฟอแฟนไว้ในดวงใจ
เอานั่งข้างบนนี้หนูเรียนด้วย
เอาปอแป
เอาฟอแฟนไว้ในดวงใจ
เก่งมากค่ะต่อไปไปร้องเพลง
นนท์ให้ความร่วมมือนิดนึงลูก
1 ถึง 10กันนะคะ ร้องเพลงรอเพื่อนๆสักครู่นะคะ1 2 3 4
สามสี่
1 2 3 4
ห้าสี่
เพื่อนดูเพื่อน
5 6
ดูเพื่อนตั้งใจเรียนดูเพื่อน
7 5 6 7 มีทั้ง8
ดูติม
มีทั้งแปดและเก้าสิบ
และ 9 10 มีทั้ง8 และ 9
มีทั้งแปดเก้าสิบ
นับอีกที
นับ อีกที
นับ
ที่
อีกเด็กๆฟั
หนึ่งสองสามสี่
งเพลงใหม่ของเรา
ไม่ใช่
ให้ส่วนมากคุณครู
ร้องกันได้หรือยัง
ตั้งดีๆครับ
ตั้งใจ
คะร้องกันได้หรือยัง
ตั้งใจ
อ่ะ
แล้ว
1 2มือตีกลองตะล็อกต๊อกแต๊ก
อ้าว
ถูก
3 4 ดูให้ดี
ให้ดี
ทำตามคุณครูทำตามคุณเหม่งเก่งมากเลยดูสิเนี่ย
ห้า หก ส่องกระจก
หก สองกระจก
เจ็ดแปดยิงปืนแฝดดังป้องป้องป้อง
แปด
ต้นต้นต้น
เก้าสิบ
ก็ทำท่า
กินกล้วยบิดปวดท้อง
กินกล้วย
ทำตาม
ร้อง เก่งมากค่ะ เด็กๆพร้อมเรียนกันหรือยังคะพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้ว
แล้ว
เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ
บัวมาเรียนนะลูกเนี่ยอ่ะ บัวมานั่งนี้
วันนี้นะคะคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิชา บูรณาการนะคะ
โต
แต่ว่าคุณครูรุ้งจะไปตรวจการบ้านก่อนสำหรับเด็กที่ส่งการบ้านคุณครูรุ้งนะคะ
ไม่
เอก
คุณครูได้
เปิดได้ไหม
ได้ส่งการบ้านครู
ตรวจ
เพื่อน
ทุกวันเลยเก่งมากให้รางวัล
เรียบร้อยแล้ว
ส่งนี่
หน่อย
ให้เด็กๆทำการบ้านกันทุกคนนะคะ
ที่
คุณครูรุ้งก็ได้ตรวจแล้วก็
ต้องส่ง
แม่หนูแม่หนู
ประเมินพัฒนาการให้
ต้องส่ง
แม่หนูเนี่ยแม่
เด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆทำการบ้านส่งกันทุกคน
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ค่ะแต่ก่อนที่เราจะไป
นี่เรื่องเพื่อนผู้หญิง
สาระการเรียนรู้นะคะคุณครูรุ้งก็มี นิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วย
ฟังนิทานก่อนฟังนิทาน
นิทานวันนี้คุณครูรุ้งจะเล่าเรื่องอะไร ให้เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ
ฟ้า
เพราะว่า
ต่อไปฟังครู
เด็กบางคนอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ให้ดูดีๆนะคะว่า น้องต้นฉบับของเราวันนี้นะคะนิทานเรื่อง
น้องต้นฉบับ
ต้นฉบับมีเหตุผลจัง
มาแล้วต้นฉบับมาแล้ว
ไม่เอาแต่ใจนะคะ
เอาลำโพงมาบัง
เรื่อง
ไม่เอาแต่ใจนะคะ
พี่กุจจีรูป
เห็นไหมนนฟังไว้นะลูกนนดูแล้วนนคิดตามนะ
พี่สุกิจจังนะคะ
ปิดลำโพงก่อนปิดลำโพงฟังนิทานก่อนนะลูก
ให้เด็กๆตั้งใจฟังนิทานแล้วเป็นเด็กดีเหมือนน้องต้นฉบับนะคะ
ลำโพงแม่
ปิดไมค์นะ
ต้นฉบับเป็นเด็กอารมณ์ดีเมตตาปานีมีเหตุมีผล ไม่เกเร ไม่ซุกซน ไม่เหมือนเด็กบางคนที่ซนเหมือนลิงเห็นไหมคะ ไม่
เงียบเงียบ
ซนเหมือนลิงมีเด็กซนเหมือนลิงไหมนะ ห้องส้มโอของเรามีเด็กซนเหมือนลิงไหมนะ
ไปตัวค่ะ
อ้าวน้องใบบัวก็เข้ามาแล้วนะคะไปฟังกันต่อเลยค่ะ ต้นฉบับชอบร้องรำทำเพลงร้องเองฟังเองเต้นเองเก่งจังบางเพลงแต่งเองเพราะพริ้งร้องดังหึงหึงภาษาเด็กน้อยเห็นไหมคะ ลุงก็ได้เห็นคลิปวิดีโอที่เด็กๆส่งมาแล้วนะคะบางคนก็ร้องบางคนก็เต้นบางคนก็แสดงความสามารถส่วนตัวเด็กๆเก่งมากค่ะยกนิ้วให้เลยเด็กๆเก่งทุกคนเลยนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอของเด็กๆคุณครูรุ้งก็ได้ดูแล้วไปดูนิทานกันต่อเลยนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์พ่อจะพาไปซื้อของใช้สอย ไปเดินห้างสรรพสินค้าสักหน่อย แต่ซื้อบ่อยไม่ค่อยดีนะคะ คุณพ่อเขาพาไปซื้ออะไรคะ ไปซื้อของใช้นะ แต่เด็กๆจะต้องการอะไรคะไปห้าง คิดไว้ในใจเลยสิ ไปดูกันต่อค่ะ แม่บอกเราต้องประหยัดการมัธยัสถ์ไม่ใช่การตระหนี่ของเล่น ลูกตั้งมากมี ของเก่ายังดี ไม่ต้องซื้อของใหม่ ดูหน้าต้นฉบับสิคะ คุณแม่บอกว่าไม่ให้ซื้อของเล่นหน้าเป็นยังไง ไม่ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่พาไปซื้อของใช้ ไม่ได้ให้ไปซื้อของเล่นนะคะ ถ้าเด็กๆมีของเล่นที่เยอะอยู่แล้ว เด็กๆก็เล่น เอาไปก่อนนะคะ ไม่ควรซื้อใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะ พ่อบอกซื้อเท่าที่จำเป็น ไม่มีข้อยกเว้นหนูเข้าใจไหม ต้นฉบับยิ้ม หนูจะไม่เอาแต่ใจ งั้นเรา รีบไปเถิดจ้าพ่อจ๋า เห็นไหมคะ ต้นฉบับเขาก็เป็นเด็กดีแล้วรีบเดินหนีจากของเล่นทันทีเลย เพราะว่าเขาไม่เอาแต่ใจแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆห้างสรรพสินค้า อย่าไปเอาแต่ของเล่นไม่ได้นะคะ เด็กๆมีของเล่นอยู่แล้ว เด็กๆก็เล่นไปก่อนนะคะ เป็นการประหยัดนะคะ แม่พาไปซื้อนมกล่องต้นฉบับยิ้มย่อง ขอบคุณแม่จ้า ดื่มนมวันละ3เวลา หนูขอสัญญาจะดื่มนมทุกวัน เด็กๆต้องดื่มนมด้วยนะคะ เพราะจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ พ่อบอกหนูต้องเลิกดื่มนมแม่ เอ๊ะ ใครดื่มนมแม่อยู่คะ ใครดื่มนมขวดนมอยู่ ต้องเลิกนะคะ ลูกโตแล้วเลิกดูดนมแม่ระหว่างวันก่อนนอนหลับฝัน คอยดูดทีสองทีนะ
อืม
ถ้าเด็กๆเลิกไม่ได้ก็ ให้
อืมนะ
ระยะห่าง
ใช่ใช่
เลิกดูดขวดนมได้แล้วนะคะ เพราะว่ามาโรงเรียนดูดไม่ได้นะคะ อายเพื่อนๆนะคะ เอ๊ะใครดูดขวดนมอยู่นะ ใครเอ่ย หนูขอสัญญาว่าจะเลิกดื่มนมตั้งแต่วันนี้ แม่ยิ้มขอบใจจากคนดี แม่มีของขวัญจะมอบให้ในวันที่เลิก ดื่มนมขวดนะคะ ถ้าเด็กๆเลิกนมขวดนะคะ คุณแม่ก็จะมีของขวัญให้เหมือนต้นฉบับเลยเห็นไหมคะ ไปดูนะคะว่าของขวัญเขาคืออะไร ต้นฉบับยิ้มแป้นตาแป๋วสงสัยมากแล้ว คงได้ของขวัญเป็นขนมแน่เลย หรือว่าจะเป็นลูกอม ต้นฉบับเดาไม่ถูกเลยนะคะว่าจะได้อะไรนะ จะเป็นขนม หรือว่าจะเป็นลูกอม หรือว่าจะเป็นอมยิ้มดีคะ เอ๊ะ ไปดูกันนะคะว่าคุณแม่จะให้อะไรเป็นของขวัญต้นฉบับนะคะ แม่บอกลูกอมทำให้ฟันผุ ขนมหมดอายุทำให้ท้องเสีย หนังสือคือของขวัญที่พ่อแม่เชียร์ อ่านตอนอ่อนเพลียก็ยังได้ปัญญาก็คือได้ความรู้นั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆยังอ่านหนังสือไม่ออกก็ให้พาอ่านผ่านภาพนะคะ เปิดภาพไป แล้วเด็กๆก็ดูรูปภาพก็ได้นะคะ ต้นฉบับดีใจชัยโยหนู ขอเล่มโตๆ8เล่มนะจ๊ะแม่จ๋า แม่บอกได้แค่เล่มเดียวนะคะ คราวหน้าค่อยมาเลือกอีกเล่มก็แล้วกัน อย่าลืมสัญญาว่าหนูจะต้องไม่ เอาแต่ใจนะคะ ไม่เอาแต่ใจ ต้องเป็นเด็กดีด้วยนะคะ ใครไม่เอาแต่ใจบ้างคะ ยกมือให้คุณครูรุ้งดูหน่อย เก่งมากเลยค่ะ สำหรับนิทานของเราก็ได้จบลงแล้วนะคะ เด็กๆว่า ต้นฉบับเขาเอาแต่ใจไหม
ซื้อให้เรียนเสร็จก่อนนะแม่ถามครูลุง
คะ ไม่เอาแต่
ไม
เราไปซื้อกัน
ใจแล้วนะคะ
่
แล้วก็เขารู้จัก
เมื่อกี้ต้นฉบับ
ทำไมต้อง
ประหยัดและพอเพียงคือการนำของเล่นมาที่มีอยู่มาใช้อยู่
บอกว่าไงของเล่นไม่เอาแล้วเอาหนังสือ
ของเล่นมันจะเอา
แล้วนะ คะ ต่อไปนะคะ เราไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้กันนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูรุ้งจะมา
ของเล่นรถแข่ง คัน รถแข่งคันนั้นก็ มันพังแล้ว
สอนเด็กๆฝึกลากเส้น 13 เส้นลีลามือของเรานะคะ
ไม่ซื้อที่ไหนหน่อย
ตั้งใจเรียนก่อนเรา
ร่วง
เด็กๆไป
ถึงจะได้
มา
ดูเส้นที่1เลย การลากเส้นนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ
ไปการลากเส้น
ถ้าคุณครูรู้
นั่งขึ้นข้างบนดีๆ
ว่า
การลากเส้นตรงแนวดิ่งขึ้นไปนะคะ
นั่งข้างบนดีๆ
ให้เด็กๆเริ่มจากตรงไหนคะ
แม่บอก
เริ่มจากจุดนะคะ
ได
เริ่มจากจุดขึ้นไปแบบนี้
้
เด็กๆจะลากตั้งแต่ตรง
เมื่อกี้นนท์ลากจากตรงไหนขึ้นไป
นี้ได้นะคะ ต้องลากตั้งแต่ตรงนี้
ว่าตรงนี้
เก่งมากค่ะลูก
ติ้ง
นะคะ
เก่งมาก
เก่งมากค่ะ
ติ้ง
ลากจากไหนขึ้นไปครับลากจากไหนมา
ต่อไป เส้นที่2เด็กๆต้องลากตั้งแต่ตรงไหน
ตั้งแต่จุดสี
แม่
คะ ตอบคำถาม
จุดสี
อันนี้
ลงด้วยค่ะ
ด
เอี อ
ติ้ง
ตอบด้วย
เก่ง
ลากตั้งแต่
ลากจากจุดสี
มาก
จุดตรงไหนคะ
แดง
จากลูกศรหรือจุดสีแดงคะลูก
แม่
สีแดง
จุดสีแดงนะคะเด็กๆก็ลากลงมาแบบนี้
จากจุด
ไม่ลากตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปนะคีะ
ด
ต่อไปเป็นการลากเส้นเฉียง
ชี้ได้ลากจากไหนไปไหน
แม่
นะคะ เด็กๆก็ลากแบบ
แม่คะ
ลากยังไงลากจากไหนไปนี้
นี้เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ป่ะนี่ลากลง พอขึ้นเลยต้องมีลงใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นลากเส้นแบบ
อืม
เฉียงนะคะ
เก่งมาก
เด็กๆก็ลากลงได้เลยนะคะ
ดูดู ดูครูว่า
ให้เด็กๆสังเกตเวลาเส้นเขาจะมีจุดดำๆให้เด็กๆเริ่มจากจุดนะคะ
มันดับ
เส้นที่ 5 เป็นการเล่นเหมือน
นี่อะไรสไลเดอร์
แม่
ลากจากไหนไปไหน
สไลเดอร์นะคะ
อะไร
เด็กๆก็
สไล
ลาก
ลาก
เดอร์
จากบน
ตั้งแต
สไลเดอร์ใช่ป่ะ
ลงล่าง
่จุดตรงนี้นะคะ ลากลงมานะคะ หาลูกศรให้เด็กๆสังเกตลูกศร
แค่
โอ
นะคะ
้
เพราะว่าเด็กอนุบาล
เรียน
ห้องของเรานะคะ
มันต้องล่างแต่จุด
เวลาลากเส้นคุณครูก็จะกำหนดเส้นเป็นจุดนะคะ
ดูจ้า
อ๋อจริงอย่างนี้
ต่อไปนะคะเด็ก
เค รื่องบินอ่ะลากจากไหน
เครื่องบิน
ๆ 6นะคะเป็น
ไปไหนครับ
เครื่องบินขึ้นอ่ะลาก
ก็ลาก
ลากจากตรงไหน
สีแดงขึ้นไปข้างบน
เส้นเฉียงเหมือนเดิม
เลย
ชี้ดิ
นะคะ
เครื่องบินเครื่องบินเครื่อง
เนี่ยดูครูลากเนี่ย
ต่อไปนะคะรูป
บิน แม่ แม่
นี่ค่ะ
บ้านลากเส้นเหมือน
หลังคาบ้าน
สามเหลี่ยม
คาบ้านนะคะ
ใช่ป่ะ
ลากไป
เป็น
นี่คะ
นะคะ
เดี๋ยวกิน
ได้ไหม
เก่งจังเลย
ไอติมนี่ดูข้าเดี๋ยวญาติให้กินไอติมนะนั่ง
ทางไหนไปไหนเอา
ต่อไป
ดีๆนั่ง
กบอ่ะ
เหมือน
ตรงๆ
แล้วตัวนี้ล่ะคะกบ
กบกระโดดโอ๊ะโอ๊ะ
กบกระโดดนะคะเด็ก
โค้งโค้ง
เก่งมาก
ๆเหมือนกบ
ทำที่
แล้วบ่อน้ำล่ะ
กระโดด
ทำถูก
คะ
นะคะเด็กๆก็ลาก
เนี่ย
ครับ
เอา
เส้นโค้งนะคะ
ติ้งเดี๋ยวตุ๊ก
เส้นโค้งไปแบบนี้นะค
แม่
นะคะ
ะ เส้นที่
แม่มา
นี่ล่ะ
9 เด็กๆก็สังเกตที่จุดเหมือนเดิม
แล้ว
บ่อน้ำ
ก็ลากแบบนี้
ลากลง
นะคะ
ยิ้ม
บ่อน้ำป่ะ
ลงยิ้มใช่ป่ะ
ต่อ
ยิ้ม
บ่อน้ำใช่
ไปเป็นเส้น
แม่คะแม่
บ่อน้ำป่ะ
ตรงแนวนอนให้เด็กๆลากไปเลยนะคะ
นี่อะไร ยิงธนูยิงตรงๆ
ไม่ใช่
อ่า
ต่อไปก็เป็นเส้นตรงแนวนอนให้เด็กๆลากไปทางฝ่ามือนะค
เก่งมาก
ยิงปืนไปไหน
ะ
วันนี้อะไรอ่ะ
ปืนไปทางนู้น
ปืนยิง
อ้าวต่อไปเป็น
นี่อะไรล้อเปลี่ยน
แบบนี้ได้นะ
วงกลมให้เด็กๆเริ่มจากตรงไหนคะ
นี่อะไรครับวงกลม
เด็กๆเริ่มจากตรงไหนคะ
เป็น
เริ่มจากไหน
ลูก
เก่ง
เริ่มจากตรงนี้นะคะให้
วงกลมเป็นสีแดงสิ
เริ่มจากตรงนี้ไปนี
เด็กๆ
เออ่อย่ามือไปจี้อย่ามือไปจี้เดี๋ยวภาพหาย
ล้อรถล้อรถ
พื้นฐาน 13 เส้นลีลามือ
หาย
แม่
ของเราแต่ก่อนที่เด็กๆจะได้ลากคุณครูก็จะจดให้นะคะสำหรับในห้องเรียนของเรา
แม่แต่ว่า
เก่งมาก
ก็จะสอน
ดูก่อน
13 ลีลามือของเราก่อนที่จะให้เด็กๆเริ่มเขียนนะคะ ต่อไปคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปเล่นเกมนะคะ
อ่ะ ชี้
แม่ค่ะแม่
ถ้ามาเล่นเกม
ไหน
เราจะไปเล่นเกมอะไรกันน
ให้เล่นเกมที่
ไหนปู
ะ ไปเล่นเกมโยงเส้นกันดี
ปลาหมึกอยู่ไหน
ที่บอกคือจับคู่
กว่า เอ๊ะ
ตอนนี้
คู่แปลว่า
ภาพเงาของเขาอยู่ไหนคะเด็กๆสังเกต
อังกฤษ ตรงนี้
นั่งตรง
เห็นไหมคะ
อันที่สี่ครับ
ภาพเงาของ
หมึกอยู่ไหนคะ
นับหนึ่งสองสามถูกไหมพี่กรณ์ตอบถูกไหม
เขา ใครตอบเหมือนคุณครูรุ้งบ้างคะ ใครตอบเหมือนคุณครูรุ้งบ้าง
เก่งมาก
ตอบ
ต่อไปเป็นรูปอะไร
ปูอยู่ไหนคะลูก
ปูอ่ะลูกปู
คะรูปปูแล้วภาพ
ปูปูปู
ปูอยู่ไหน
เงาของเขาอยู่ไหนคะ
ปูอยู่ตรงไหน ถูก
ภาพเงา
อันที่หนึ่ง
ต้องค่ะ
เอามันเป็นแบบนี้
ภาพเงาของเขาอยู่ตรงนี้
ก็ปูมีสีมีสีเก่งมาก
ใครตอบตัวนี้บ้างยกมือขึ้นค่ะ
ไปตอบเดี๋ยวก่อนดูครูก่อน
เก่งมาก
ตอบไหมพี่กรณ์ตอบไหม
ค่ะ ต่อไป
ปลาละครับ
รูปปลา เอ๊ะ รูปเงาของเขาอยู่ตรงไหนคะ
ปลาอยู่ไหนที่ปลา
เงาปลาอยู่ไหน
ไอเล็กป่ะ
ตัวที่
ของเขา
เก่งมากค่ะ
สอง
คิดคำตอบไว้นะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆโยงใคร
อ้าวทำไมเป็นแบบ
นี่อะไร
ตอบถูก
นี้
อ๋อไม่เป็นไรค่ะลูก
ต้องบ้างคะ
ป
ปลาหมึกอยู่ไหนคูรับปลาหมึก
ภาษาอังกฤษว่าอะไร jellyfish
เดี๋ยว
ต่อไปเด็กๆคะตัวอะไร
ใช
เด็กๆรู้จักไหมคะ
่
เขาเป็นแมงกระ
ไปไปไป
jellyfish
พรุนนะคะ
ไปไป
แมงกะพรุน
รูปเงาของเขาอยู่ตรงไหนคะลูก
เป็นกับปู
รูปเงาของ
ไหนครับ
เดี๋ยวยี่
เขา อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ ค่ะเป็นการโยงเส้นจับคู่ภาพเงาไปดูเฉลยกันนะคะเด็ก
ถูกไหม
เล่น
การตอบถูกไหมครับ
ๆ เงาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
น้องเรา
เอาต่อไป
เนี่ยเหรอ
เป็นรูปอะไร
ต่อไป
มันจะเกิดตรงเนี้ยตรงคำว่า
คะ
ฟักทอง
save อ่ะ
ฟักทอง
แชร์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แม่ตื่น
ภาพเงาของเขาอยู่ตรงไหนคะลูกภาพเงาของ
นะคะตื่นที่
อันไหนคะอันที่สาม
เขาอยู่ตรงไหน
ที่จะ
ให้เด็กๆมาสังเกตฟักทองอยู่ตรงไหน
อ่ามันคือ เนี่ยขึ้นจอ
ตัว
คิดคำตอบไว้ในใจนะคะ
แค่นี้คือของครูทำไมเหมือนขึ้นเองเหรออันนี้ของครู
แม่เงา
เด็กๆตอบเหมือนคุณครูรุ้งไหมคะใครตอบเหมือน
อ่า
ตรงไหนคะ
คุณครูรุ้งยกมือขึ้นหน่อย
ตัว ไม่มี
เก่งมากค่ะ
ตา
ต่อไป
ถั่ว
เป็นถั่วลันเตาภาพเงาของเขาอยู่ตรงไหนเอ่ย
ตัว
อันที่
อยู่ตรงไหนคะ
อันที่หนึ่ง
จะเรียนไหม
คน
นี้นะคะใครตอบเหมือนคุณครูรุ้ง
ที่หนึ่ ง
นี่อะไรครับ
บ้างคะ
นน
tomato
ต่อไปเป็นมะเขือเทศนะคะภาพเงาของเขาอยู่ตรง
มะเขือเทศ เนี่ย
มะเขือเทศ
ไหนเอ่ย
มะเขือเทศตรงไหนคะ
ตรง
tomato
คะ
อันที่สองครับ
แมงโก
ถูกไหม
เด็กๆไปดูเฉลยพร้อมกันเลย
เอชี้ด้วยดิ
แมงโก
ค่ะเด็กๆได้ตอบเหมือนคุณครูรุ้งไหมคะ
แม่ครับ มะเขือเทศแมงโกนี่นา
อ้าว
แม่เยอะไหม
ไหนผักกาดแก้วอยู่อันไหน
เด็กได้ตอบเหมือนคุณครู
แม่
เดี๋ยวก่อน
รุ้งไหมคะ
โอ้ยแม่เห็นแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
นนจะเขย่าแม่ทำอยู่
วันนี้อินเทอร์เน็ตจะมีปัญหานะคะอาจจะมีเส้นที่
แม่คะนี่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 
ไหนอ้าวผักกาดแก้วอยู่อันไหนผักกาดอยู่อันไหน
ต่อไป เด็กๆมาดูรูปเงาของผักนะคะ
นี่
เก่งมาก
เด็กๆมาดูรูปเงาของผัก
สอง
เด็กๆมาดูกันค่ะ ภาพแรกเป็นผักอะไรคะเด็กๆชอบทานผักไหมต้องทานนะ
อ่ะ เออ เด็ก
โอ้โห
คะ
ผักกาดแก้ว
เพราะผักมีประโยชน์
ก็บอกว่านี้ไง
อืมก็รู้แล้ว
เราก็โยงมา
อันไหน
ครู
ตรงนี้นะ
อันไหน
กำลังโยน
คะ
ใช่ป่ะ
อยู่
ที่สอง
มะเขือม่วงอันไหนครับมะเขือม่วง
ภาพมะเขือ เด็กโยงมาแบบนี้นะคะ
มองไม่เห็น ใช่ไหมอ้าวอันนี้อะไร
อันนี้คืออะไรคะ
บล็อกโคลี่
นี่อะไรนี่คืออะไร
บล็อกโค
อัน
บรอกโคลีนะคะ
ลี่
นี้คืออะไร
เด็กๆก็โยง
อยู่
บรอกโค
มาแบบ
ไหนครับ
ลี
มัคคารีเก่งมาก
ใครตอบแบบนี้บ้างคะยกมือขึ้นค่ะเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ไปละ
ไม่แล้วการ์ตูนไว้ดูตอน
โอ้
มากค่ะ
ไหนไม่ดูจะไปหาปุ้มแล้ว
คำตอบคำเฉลยของเรานะคะสำหรับที่เด็กที่ตอบถูกนะคะ
เก็บปุ้มลงมาแล้ว
ต่อไปเป็นรูปของ
รถตัก
ปุ้มรออยู่
เล่นนะคะ
นี่รถพี่กรณ์ชี้ได้รถพี่กรณ์อยู่ไหนบ้าง
ไปดูภาพเงาของเขากันเลยค่ะ
รถอันไหนคะ
อันไหนครับ
รถแบ็คโก
อันก่อน
อยู่ไหน
ภาพแรกเป็นรูปอะไรคะ
รถตัดน่ะไหนอยู่ไหน
อยู่ล่างสุดปะมันมองไม่เห็น
เด็กๆโยงไปไหนคะ
เอาจบ
รถตัก
เด็กๆโยง
ครู ลุงบังอยู่ใช่แล้ว
อันที่สี่ครับ
ใครตอบข้อนี้บ้างคะยกมือขึ้นหน่อยค่ะใครตอบข้อนี้
มองไม่เห็น
รูปที่สองนะคะโยงไปภาพไหนคะเด็กๆ
ครับรถบรรทุกอยู่ไหน
รถบรรทุกว่าง
โยงมา
สาม
ไว้จากตรงนี้แม่
ค่ะ
แม่คะรถบรรทุกว่างมาจาก
รูปที่สามเป็นรูปอะไรคะเด็กๆเป็นรูป
ใช่ รถตักอยู่ไหนคะ
แมคโคร
ตักแม่
โอนะคะ
ก็
โค
ฮัลโหล
เด็กๆก็โยง
เก่งมาก
ที่หนึ่งมา
ค่ะ
รถผสมปูนอยู่ไหนคะลูก
รูปที่สี่นะคะ
หรือรถอะไรครับ
เก่งมาก
เป็นรูป ปูน
ผสมปูน
นะคะ เอาใครตอบถูกต้องบ้างคะเด็กๆไปดู
ผสม
ขอคำนี้จังเลยไม่ซื้ออีกหน่อย
เฉลยกันเลยค่ะ ใครตอบแบบ
ถูกไหม
แต่นนท์ตั้งใจเรียนก่อนนะ
นี้บ้างคะยกมือขึ้นหน่อยค่
จะซื้อ
นนท์ต้องตั้งใจเรียนก่อนนะครับ
ะ เก่งมากค่ะ
ครับ
ต้องเป็นเด็กดีด้วยนะ
ไปดูรูปผลไม้นะคะผล
ไม่ซนด้วย
ขอ
ไม้เด็ก
มะนาว
กิน
เลมอนอยู่ไหนเลมอน
ตัวนี้เลมอนอยู่ไหนคะลูก
ๆไปดูคำตอบกันเลยนะคะ
เลมอนสีอะไร
เลมอนเงา
เด็กๆตอบ
สีอะไรครับ
เลมอนอยู่ไหน
ต้องไหม
yellow
ไม่เลมอน
เก่งมาก
เลมอนของเราก็
อ้าว
ไหน
จะเป็นเส้นสีส้มนะค
ถูกไหม
ไม่ใช่แบบนั้น
ะ สตรอเบอรี่เป็นเส้นสีฟ้า
สตรอเบอรี่อยู่ไหน
เมื่อที่สตรอเบอรี่จังเลย
รูปที่สามรูปองุ่นเป็นเส้นสีเขียวรูป
องุ่นอยู่ไหน
ที่สี่เชอร์รี่เป็นเส้นสีแดง
อ่ะ เชอรี่อยู่ไหนครับ
ให้เด็กๆ
อ่า
ไม่เชอรี่ไหน
สังเกตนะคะ
เฮ้ย
เป็นการโยงเส้นจับคู่ภาพ
เวเนี่ย
องุ่น
เงานะคะ
เวเนี่ย
สตรอเบอรี่
ไม่ใช่อันนี้องุ่นคี
เอาต่อไปเราไป
อ้าว
นี่
ดู
มาแล้ววัวอยู่ไหนคะลูกวัว
สัตว์ชนิดต่างๆดี
วัวมีเขา
อู้
กว่า
อ๋อ
อยู่ไหน
มันเดียวอ่ะ
วัวอยู่ไหนครับ
ตัวอะไรบ้างเอ
เนี่ย
่ย
วัว
มีรูปอะไรคะเอ๊ะภาพเงาของ
นี่
วัว
เขาอยู่ไหนอันนี้ไม่ต้องโยงไปไหนนะคะเขายืนอยู่ตรง
ตัวอยู่
ไหน
ภาพเงาของเขา
หมูอยู่ไหนคะลูก
อะไร
เลย
อุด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 
นี่อะไรตัวนี้ตัวอะไร
นี่อะไรคะอันนี้ลูกสุนัข
น้อง
หมาอยู่ไหนคะ
นะคะเห็นไหมคะ
อุดอุด
นี่อะไร
อันนี้ล่ะคะ
ห้องห้อง
ไอ้หมาอยู่ไหนคะ
เป็นตัวอะไร
ภาษาอังกฤษว่า
ลา
ม้านั่นเองนะคะ
อะไร horse เอาอย่าจับเล่นดิเราหาย
มา
ไปดูคำตอบคำเฉลยของเรา
ถูกไหมพี่บอลทำถูกไหม
ดันดันถู
กัน นะคะ
ห้อง
เห็นไหมคะ
พอมันได้แค่นี้ลูก
อุดอุด
เขายืนอยู่ตรงภาพเงาของเขา
อุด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  วัววัว วัววัววัว
ค่ะสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะคุณครู
วัวตาวัวตา
ก็อยากให้เด็กๆสังเกต
ดังดัง ดังดังชี
ภาพกับเงาของเขานะคะ
ดังชี
เพราะว่าจะอยู่ในการบ้านของเราด้วยนะคะให้เด็กๆสังเกตให้ดีว่าถ้าเป็นภาพแบบนี้แล้วเงาของเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ
วัววัว หมู โอ ง
ให้เด็กๆสังเกตด้วยนะคะเด็กๆจะได้ทำการบ้านได้นะคะ ต่อไปค่ะ
ทำการบ้านแล้ว
ไปทำการบ้านกันนะคะให้เด็กๆหยิบ
เรื่องราวเกี่ยวกับ ตัวเดิน
ลุกก่อน
หนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยหยิบมาเลยค่ะหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ
หาไม่เจอหรอก
หาไม่เจอเหรอคะ
ดูหนุน
<laughs> หาไม่เจอฟังคุณครูรุ้งอธิบายก่อนนะคะเด็กๆต้องหยิบเล่มนี้ขึ้นมานะคะเป็นหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กปฐมวัยหนึ่งนะคะ จากนั้นให้
ต้องเด็ก
เปิดไปหน้าไหนเอ่ยเด็กๆสังเกตไหมคะ
หน้าไหนครับดูเด้
ไม่ได้
การบ้านของเราอยู่ในหน้าที่14นะคะเป็นเลข14 อาราบิก
โอ้เรียนไปถึง 14แล้วนนท์ยังไม่ได้ทำ
ได้ไหม
ให้เด็กๆมาดูรูปร่างกับเงานะคะ
เลย แต่แม่สอน
ก่อนดูเด้พี่ก่อนทำแล้วใช่ป่ะ
พาเด็กๆมาสังเกตนะคะ มีเด็กกี่คน 1 2 3
นี่ไง ดูไหน
2 3 4
เด็กๆมาสังเกตเด็ก4คนนี้ว่าภาพเงาของเขาอยู่ตรงไหนนะคะ
อ่ะพี่กรณ์ชี้ได้
โจทย์ของครู
ไหนคะ
ในเนี้ย
รุ้งก็มีอยู่ว่าให้เด็กๆ
ลูกดูสิคะ
ดูดิ
ลากเส้นโยงจับ
ไม่คนนี้เปล่า
คู่เงาภาพกับเงาที่สัมพันธ์กันนะคะ
นี้เงาเขาอยู่ไหนคะ เก่งมาก
อันนี้ล่ะอันที่หนึ่งอ่ะ
รูปแรกนะคะเด็กๆรูปแรกภาพเงาของเขาอยู่ไหนคะ
รถด้วย ขอรถหน่อย
เกสอย่า
ภาพเงาของเขาอยู่ไหนเอ
ขอรถหน่อย่
ย ภาพเงาของเขาอยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆก็ลากมานะ
รถแป๊บเดียวเอง เล่น
ดู
คะ
รถหน่อย
อันนี้มา
รูปที่สอง
เดี๋ยวเรียนก่อน
รูปที่สองของเรา
ไม่ใช่เอารถ
ภาพเงาของเขาอยู่ไหนคะเด็กๆภาพเงาอยู่ไหน
เรียน ไม่ใช่เอารถ ไปทำไม
แม่จะทิ้งก็วันนี้แหละ
ไหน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 
นี้นะคะ รูปที่สามนะคะ
ไหน
เอาไว้ที่ปากอ่ะ
อ้าวเด็กมัดผมแกะภาพเงาของเขาอยู่ตรงไหนคะ
ไหนคนไหนชี้ดิ
เด็กมาผมแกะอยู่ไหน
ดูเฉยๆแกไม่ต้อง
ภาพเงาของเขาอยู่ตรง
เงาเขาอยู่ไหน
ดูเฉย
นี้นั่นเองนะคะ
เงียบเงียบเงียบ
รูปที่สี่นะคะ
ไหนดู
ภาพเงาของเขาอยู่ตรง
เป็นคนแกะ
ภาพเงาของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ พาเด็กๆไปทำการบ้านกันนะคะ
เสร็จแล
สำหรับ้
ว
ยังมันยังไม่ได้ทำ
การบ้านของเราก็อยู่ในหน้าที่14 นะคะ
เองเอาตัวเรียกไหม
เดี๋ยว
เด็กๆเงาของเขาอยู่ไหน
คุณครูถ่ายรูปก่อน
พาเด็กๆไปดูเฉลยกันเลยนะคะ
ลูก เราเรียนก่อน
เฉลยของเรานะคะเด็ก
นั่งดีๆพี่กรณ์นั่งให้ดี
อันนี้เงาของเขาอยู่ไหน
น้องนอนนั่งนี้
ๆพาให้เด็กๆไปทำการบ้านกันนะคะ อยู่ในหน้าที่14นะคะลูก
ทำบอยปะ
ทำการบ้านนะคะ
ไป เร็ว
อ่า
ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ
ผู้ชายใส่หมวกอยู่ไหน
วิธีส่งการบ้านยังไงคะลูก
อืม
วิธีส่งการบ้านก็คือให้เด็กๆส่งมาที่คุณครูประจำชั้นนะคะก็คือส่งมาที่คุณครู
ดีมากเด้อ ไปเร็ว
พี่กรณ์ทำดีๆครับ
นะคะ เพื่อที่จะได้ตรวจความถูกต้องนะคะ
ผมมัดผม
แล้วก็ประเมินพัฒนาการการเรียนรู้ให้กับเด็กๆนะคะ
ไปเร็ว ไป
ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเรา
สวัสดีครับ
เร็ว
วันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะก่อนจากกันวันนี้คุณครูก็
คุณครูก่อน
แล้วเด็กผู้ชายคนนี้อยู่ไหนคะ
มีความห่วงใยจะมาฝากเช่นเคยนะคะ
เด็กผู้ชาย
ก่อนออกจากบ้านให้เด็กๆสวมใส่แมสให้
ต้องทำอะไรครับ
อย่าเพื่อนอย่าเพื่อน
ใส่อะไรครับ
เรียบร้อย
เร็ว
แล้วก็
นั่งดีๆ
หมั่นล้างมือ
นั่งดีๆ
คุณครูครู
บ่อยๆ
เดี๋ยวจะให้ทำ
แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ เด็กๆต้องรับประทาน
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
ผักผลไม้ให้เยอะๆนะคะ
อ่ะ ครูก่อนดูท่าทางผู้ฟังก่อน
ไหนอะ
การทบทวนการบ้านของเราก็คือรูปภาพกับเงานะคะ เด็กๆค่ะก่อนจากกันวันนี้คุณครูรุ้งจะให้เด็กๆโพสต์รูปนะคะเอ๊ะวันนี้เราจะไปทำท่า
ว่าทำ ไง
ทำดีๆ
อะไรกันดีคะ
วันนี้ทำท่าอะไร
เราจะไปทำท่าอะไรกันดีคะ
ทำท่าคุณครูครูสอนทำท่าอะไรทำท่าให้ครู
ท่าอะไร
เราจะไปทำท่า
ดูก่อนทำโอเคก่อน
แก้ม
นั่ง
อะไรคะ
นี่
แก้ม
นี่หานี่หาก่อน
ท่า heart ดีกว่าเอ้า
ทำไว้
หรืออยากเด็กๆอยากจะ
เร็วทำท่านี้
ทำไว้
ทำท่า
นี่หา
ประจำตัวของเด็กๆนะคะ
ทำสิ
รูปประจำตัวของเด็กๆก็ได้
นั่งสูงครูได้เห็นนั่งสูงครูได้เห็น
รูปประจำตัวที่เด็กๆชอบ
ทำดีๆทำดีๆไม่ทำอย่างนี้
ให้เก๊กหล่อๆเลยนะคะ
สวยๆเก๊กหล่อๆอย่างนี้ไม่หล่อพี่บอลทำ
ให้เด็กๆวางดินสอก่อนค่ะ คุณครูรุ้งจะนับ1
คุณครูดิ
ไม่ใช่
ถึง 3นะคะ 1
เร็วๆครูลุงจะไปละยิ้มหวานกับครูก่อนเร็ว
2 3
ยิ้มหวานกับครู ยิ้มหวานกับครูก่อนเร็ว
อีกหนึ่งรอบนะคะ
อ่ะ
ทีนึงลุกขึ้น
ทีมอง
2 3ยิ้มหวานค่ะ
ก่อน
ยิ้มหวาน
เนี่ย
เรียนออนไลน์
ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ
ทำท่า สวัสดีครับ
แล้วพบกับคุณครูรุ้งใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับดัง
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูลุงก่อน
อ่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
สวัสดี
ๆดีผู้ปกครอง
ะ
แม่เพื่อน
บ๊าย
ด้วยลูก
ด้วย
บาย
สวัสดีผู้ปกครองด้วย
สวัสดีค่ะก่อนเลย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเพื่อนด้วย
ปกครองด้วยสวัสดีเพื่อนเพื่อน
ไปครูด้วย บ๊ายบาย
ไปเพื่อนเพื่อนกันบ๊ายบายเพื่อนเพื่อน
ฟังเพลงมันจะฟังไหมจะฟัง
สวัสดีผู้ปกครองเพื่อนเพื่อน
JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.